ช่องติดเกมเพลย์ทุกคน วันนี้มาอยู่กับเราช่องติดเกมเพลย์เช่นเคย สวัสดีครับ ดีครับ พี่พี่น้องน้องทุกคนที่ดู สวัสดีครับ พี่พี่น้องน้องทุกคนที่ดู ไอพี่น้องน้องพ่อพ่อ พ่อพ่อแม่ แม่ ตาตายาย ยาย ป้า ป้า ลุง ลุง พี่พี่น้องน้องพ่อพ่อแม่แม่ตาตายายยายป้าป้าลุงลุง มาแล้วมาวันนี้เรามาอยู่กับ มันจะพากย์เสียงแล้วนะ แต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพิมพ์ เฮ้ย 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 มาจากไหนนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไป ออกไป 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 เริ่มคลิปอยู่ โอ้ย ออกไป ออกไป โอ้ย ถ่ายคลิปอยู่แม่ ปิดเลย มอสเข้าทาง มอสเข้าทางประตู ประตูเล็กอะประตูเล็กอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มา มาเข้าหัวกัน ตอนนี้ติด Free Fire มาก ขึ้น Silver สองแล้ว เออใช่ แต่ว่า Silver สองถ้าจะยาก มาฝึกยิงหัวคมๆกันก่อนดีกว่า เอ้ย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  ตรง ตรงไม่ ตรง ไม่ตรง เฮ้ย โอ้ย เป้งเฮ้ย เฮ้ย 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 ดูในแชทดิ เฮ้ย ในแชทอะในแชทอะในแชทอะโคตรตึงเลย ตึง ตึงในแชทอะในแชทอะในแชทอะตึงจังครับ ขอกันเป็นแฟน เฮ้ย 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 จะทำอะไรกัน จะทำอะไรกันในแชทอะเฮ้ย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 จะทำอะไรกันในแชทอะไปเข้าห้องน้ำแป๊บเค ไปกินขนมก่อน เฮ้เอ๊ะเดี๋ยวเราเพื่อนมาไปเข้าห้องน้ำ มาเขาพูด อือหือ Oh man, Starman and sky อะไรวะ And you know I like smell you feel my heart when you sad เอาโอ้ยดึงออกมาได้ด้วย อืมหนักกว่านะเนี่ย Oh man, mister, be happy, be calling. It's rain. ต้องเอาไปวางไว้ซะแล้ว Starman. โอเคเอ้ยไม่ใช่อันนี้ รอนานอีกอืมอาหารนี่แหละ ห้องทดลองรับ ปิดก่อนล้างตัว ใครเสร็จแล้ว อือหือต้องมาส่องอันนี้ โอ้โห ล้ำล้ำเปิดน้ำไม่ได้ เปิดน้ำไม่ได้ ตึงเปรี้ย โอ้โห มีกระดูกฟอสซิลไดโนเสาร์ด้วย ทดลองเสร็จก็ต้องขึ้นห้องไป ชึบ แล้วเติมไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ยไอเนี่ย แต่มันก็สมควรค่ากับแพงหรอกไอ้ วี ไอ พี อ่ะ เนี่ย วี ไอ พี มันก็ควรค่ากับความแพง นี่ตั้งเก้าโอ้โหเก้าเก้าเก้า Robux อ่ะ มันแต่มันก็คุ้มค่ากับความความแพงของมันนะ อะไร เล่นไปมั่วมั่วยาว เล่นไปมั่วมั่วยาวๆ เดี๋ยวก็มา โอ้ทำเสียงหนูได้เหมือนมากเลยแม่ โอ้มัน โอ้สตาร์แมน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  จำใครได้จำใครได้เอ๊ะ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  เราอยู่นี่ เราอยู่นี่ไปเรียกใครอันนั้นเพื่อนเรา อันนั้นเพื่อนเรา อันนั้นเพื่อนเราอันนี้ยกถอยถอย เพื่อนเก่าอันนี้อันนี้เพื่อนเก่า เราทำค่ายทหารอยู่ ค่ายทหาร ได้แล้ว Starman อุ้ยไฟแรงไฟแรงไฟแรง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ที่ทางเย่ พี่โอหนูจะขึ้นรถไฟไปกับหนูไหม เอ๊ะหมดสักที สมัครเป็นจ่า ตั้งหมูกระทะไปเลย ไม่รับสมัคร ครู เพิ่ม รับ แต่ นักเรียน <laughs> พอใจยัง มาวางถัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยやめてください。えいえいえい Vacation, everything go be. I should love my cushion pay go. Eh, eh, eh. Vacation, everything go be. I should love my cushion pay go. Eh. รักเย่ เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ฮานา อย่าลงไหลกันว่าเจอจะอย่าเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์วิลดาที่ว่าลึกลับเอ้ยโอ้ย ใครมาโอ้ยแถวนี้ใครใครมาโอ้ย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 ไฟแถวนี้ โอ้ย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 ถ่ายคลิปอยู่โอ้ยโอ้ยอย่ามากวงได้ไหมถ่ายคลิปอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครมาจุดไฟแถวนี้โอ้ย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 ถ่ายคลิปอยู่ใครมาจุดไฟแถวนี้ ให้ถ่ายแบบเลื่อมๆไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย Animation everything go back อ่ะวะ ไอ้นั่นมันไม่ได้ดังใจมันก็มาจุด ได้ยิงปุ้งปังปุ้งปังเลย ค่ายทหารเผด็จการชัดๆเลยนะ โอ้โห โอ้ย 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 มันไม่มีตู้เซฟ มันปล้นได้ยังไง บ้านหลังนี้มันไม่มีตู้ไอ้ยมันบางแล้วมัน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 เกิดอะไรขึ้น มันไม่มีตู้เซฟแล้วมัน โอ้ย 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 I'm waiting be a shell my go eh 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 on my case everything go be I should let my go eh อือหืออย่างวะนี่ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจ ก็พาวุ่นวาย แบบนี้เรียกว่าเอาแต่ แบบนี้เรียกว่าเอาแต่ ที่ทำอะไรก็มีแต่ได้พอได้ก็กวนที่ทำอะไรก็ได้เขาเรียกว่าเอาแต่งตัวก่อนบอกบอกอืมอืมอืม จะไปไหนกันน่ะ เอ๊ะนะ
อย่าพึ่งเด้ออ้วน อย่าฟ้าวไปบายเด้ออ้วน
กินกาแฟไป
ฮะ
กินกาแฟไป
มันสินำไปมันสิไข้ มันต้องสามารถนำเธอไปหรอกว่านั้นเขามาส่งเขาพายางตรงๆไกลๆก็ห้องน้ำได้
ล้างแก้วกาแฟให้หน่อยใบหนึ่ง ใบนั้นเลย ใบพลาสติก ใบนั้นบ่มีใส่ ใบนั้นบ่บ่มีใส่สิมาจมเขาอีก
มือเจ้านี่มันแตกเขียวแล้วนะ เอาไปใส่ของกูนะ
มันก็แม่นล่ะสิไปใส่ ผู้ใดเอาไปบ้าง ละนี่ เขาบ่ได้ใส่ อีเหี้ย เอามาอีก
แกของระเบิด
ที่เขากินนั่นคือเขากินแป้งกาแฟกินวัน เขาบ่แม่น กินกาแฟเหี่ยวมันจ่อย บอกว่ามี มาแมม เอารองเท้าดิ เลือกขวดหนึ่ง ทั้งเขาอยู่เที่ยงถึงยังอยู่เนาะเขาเดียว
ข้างล่างอีกอันหนึงหันยาวมาก ไปเอาข้างล่างมาล่างไว้นี่ เอาอันแนวในถังเททิม
มันคือ
นี่ในบักแดงเขามาซื้อเนาะ
มันที่แบบไหน
น่ะ
เขาเห็นอยู่เขามันมันใส่แข็งไว้ให้เขาเลย เออเขาเปิดให้ ไฟมันตก เนี่ยเปิดพัดลมตัวใหญ่นี่นะได้ไฟ
ไม่เหนียวหูเนี่ย โอ้ย อะไรคะ
ใช้ไม้นี่ ไม่ปิ้งไม่ปิ้งไก่
ไปกินที่นั่นก็กินมานี่เลย
ไม่กินไม่กินทางมันแย่
วันนี้มันสิกินบ่บัดนี้ เพราะว่ามัน
มึงต้องแต่ว่าบ่กินเว้ย
มันบ่กิน
ก็ถือแม่จ้าอันนั้น ซื้อมาจากบาท
ภาษา ขี่ ภาษาขี่หยอดก็เอาเงินยี่สิบบาทไปซื้อกิน เฮ้ย กินเยอะเสือมันเหลือจักติ๋งนะ เนี่ยกิน ได้เงิน มันสิหาได้แต่ละบาทสลึงบ่แม่นง่าย แม่นแล้ว อิหยังเกาะ ว่าหยังเกาะ ชาติว่าหาเงินบ่เป็นสิเอาเงิน เทลงน้ำ
Bum. Bum. Bum.
ส่วนนั้นถ้าหมดแล้วนะเอามาปิดฝาเข้าตู้เย็นไว้
อ่าถ้างั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเหมือนคลิปใบเลยไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดจริงๆ และอีกเช่นเคยคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อ อย่างกับไลฟ์สดเลย ไม่ได้ตัดต่อแม้แต่นิดเลย